สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เราจะมาเรียนรู้กัน เรื่อง ช้างน้อยน่ารักนะคะ อยู่ในภาษาพาทีบทที่ สิบเอ็ด นะคะ เด็กๆสามารถนำหนังสือเรียนขึ้นมาแล้วเปิดไปที่บท สิบเอ็ด หรือจะดูกับครูทรายที่หน้าจอไปและอ่านไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ ให้นักเรียนออกเสียงไปพร้อมกับครูนะคะ ออกเสียงไปพร้อมกันเลย รู้จักคำนำเรื่อง ยกสะกดว่า ยอโอกอยก เป็นสระโอลดรูปนั่นเองนะคะ เพราะว่ามีตัวสะกดเข้ามาก็เลยเกิดการลดรูป ลดรูปก็คือทำให้หายไปนะคะ ของสะกดว่า คอองอคองไม้โทของ คำต่อมาลองอ่านออกเสียงโดยที่ไม่ต้องสะกดคำดูนะคะ ไม้ตีของ คำต่อมานะคะ คำว่าม้วนเสื่อนะคะ คำว่าม้วนประสมด้วยสระอัวนะคะ วอแหวนที่อยู่ตรงกลางนะคะ ประสมด้วยสระอัว สระอัวจะเกิดการลดรูปนะคะ เมื่อมีตัวสะกดเข้ามาเช่นกันนะคะ สะกดว่ามออัวนอมวนไม้โทม้วนนะคะ คำต่อมาสระอัวเหมือนเดิมเลย มีใครอ่านได้บ้างคะ ลองออกเสียงดูซิ อ่ะ อ่านว่ายังไง คำนี้อ่านว่าม้วนงวงนะคะ มีใครอ่านถูกบ้าง ต่อมาคำว่าปรบมือนะคะ คำว่าปรบเป็นคำควบกล้ำที่เด็กๆเรียนไปเมื่อวานนะคะ คำว่าปรบสะกดว่าปรโอบปรบนะคะ เป็นสระโอลดรูปนะคะ อ่า เพราะว่ามีอะไรเข้ามาคะ ตัวสะกดนั่นเองค่ะ โอเค มาดูอีกหน้ากันเลยนะคะ คำต่อไปคำว่า ปี นี้ นำ ถือ รอ งาน มีใครอ่านได้บ้างคะ ต่อมานะคะ อาย จุ่ม แรก แห่ง เลี้ยง จัด ส่ง คว้า พลาด เพลง ตรง โมง แปรง แต่งตัว ระบายสี ขอบคุณ นักท่องเที่ยว พวงมาลัย ดารา แสนรู้ สุดท้าย สุดแรง น่ารัก ถังสี ลำดับ ต้อนรับ สวยงาม ประธาน จังหวะ จังหวัด จริงๆ แสดง รายการ สัญญาณ จัดระเบียบ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สามารถอ่านรู้จักคำนำเรื่องของเราได้หรือเปล่านะคะ อยู่ในบทที่ สิบเอ็ด หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสอง และ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นั่นเองนะคะ เด็กๆ สามารถเปิดไปแล้วก็อ่านตาม อ่านไปพร้อมๆกับครูทรายได้เลยนะคะ ต่อมาเราจะมาอ่านเนื้อเรื่องกันนะคะ ให้นักเรียนออกเสียงไปพร้อมๆกับครูทรายเลยนะคะ ช้างน้อยน่ารัก ทุกปี หมู่บ้านเลี้ยงช้างแห่งนี้ จะนำช้างไปแสดงที่จังหวัด เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยว ปีนี้เป็นปีแรกที่ใบโบกและใบบัว จะแสดงกับภูผา ทั้งเด็กและลูกช้างแต่งตัวสวยงาม เมื่อได้เวลา ภูผาเดินนำหน้าออกมา ใบโบกถือไม้ตีฆ้อง ใบบัวถือพวงมาลัย ทั้งหมดเดินตรงไปที่ประธาน ใบโบกส่งไม้ตีฆ้อง ประธานรับไปตีฆ้องเปิดงาน เสียงฆ้องดังโหม่งโหม่ง ใบบัวส่งพวงมาลัย เพื่อขอบคุณประธาน คนดูปรบมือชอบใจ มีช้างตัวใหญ่ๆหลายเชือกรออยู่กลางสนาม เมื่อเสียงเพลงดัง ควาญให้สัญญาณช้างจัดระเบียบ จูงหางกันตามลำดับ ใบโบกใบบัววิ่งสุดแรงเพื่อไปต่อแถวให้ทัน ใบโบกแกว่งงวงที่จับหางช้างตัวหน้าตามจังหวะเพลง ใบบัวก็แกว่งงวงที่จับหางของใบโบกเหมือนกัน น่ารัก น่ารักมาก ช้างน้อยน่ารัก ลูกช้างน่ารักได้แสดงอีกครั้ง รายการสุดท้าย ช้างน้อยระบายสี ภูผาส่งแปรงให้ใบโบก แต่ใบโบกจับพลาด คว้ามือภูผาจุ่มลงถังสี ยกขึ้นแล้วระบายระบาย ใบบัวโยกตัว ม้วนงวงใส่ปาก โบกหูแกว่งหาง ส่งเสียงร้องแอ๊กแอ๊ก อายจังอายจัง คนดูปรบมือ หัวเราะ ร้องเรียกใบโบกใบบัว ดาราแสนรู้ ช้างน้อยน่ารัก น่ารักจริงๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ มีใครสามารถอ่านเนื้อเรื่องไปพร้อมๆกับครูทรายได้บ้าง แล้วในเนื้อเรื่องเขาพูดถึงอะไรกันบ้างคะ มีใครจำได้ไหม ใครถือพวงมาลัย ใครถือไม้ตีฆ้องนะคะ แล้วส่งให้ใคร อย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวต่อมานะคะ ครูทรายจะพามาดูอธิบายเพิ่มเติมความรู้นะคะ มาดูกันเลยค่ะ อธิบายเพิ่มเติมความรู้นะคะ จะเป็นการอ่านผันวรรณยุกต์ในอักษรต่ำนะคะ ซึ่งการอ่านผันวรรณยุกต์ในอักษรต่ำนะคะ จะสามารถผันได้แค่สามเสียงนะคะ นั่นก็คือเสียงสามัญ เสียงโท และเสียงตรีอ่ะเสียงโทนะคะ เป็นรูปวรรณยุกต์เอก แต่เสียงตรีจะเป็นรูปวรรณยุกต์โทนะคะ ซึ่งรูปและเสียงไม่ตรงกันนะคะ ส่วนเสียงสามัญรูปสามัญเสียงเป็นสามัญนะคะ นะคะ มาเริ่มอ่านออกเสียงกันเลยนะคะ คา ค่า ขา ชี ชี่ ฉี ทู ทู่ ถู แท แท่ แท้ โม โม่ โม มือ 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 เชื่อ เชื่อ เชื้อ รัว รั่ว รั้ว พอ พ่อ พอ คำ ค่ำ ขำ ไม่ ไม่ ไม้ เลีย เลี่ย เลีย เล่า เล่า เล้า เป็นยังไงบ้างคะ เรื่องช้างน้อยน่ารักของเรานะคะ จบไปแล้วมีใครสามารถอ่านได้บ้าง และใครยังไม่สามารถอ่านได้นะคะ ให้เด็กๆไปฝึกอ่านฝึกท่องบ่อยๆนะคะ จะได้อ่านหนังสือได้นะคะ เพราะว่าในบทที่ สิบเอ็ด ก็ออกข้อสอบปลายภาคเหมือนกันนะคะ ออกหลายข้อด้วยนะคะ ไปดูมานะคะ ก่อนจบคลิปไปนะคะ เราจะมาฝึกอ่านอ่านคล่องร้องเล่นนะคะ อายจังอายจัง ใบโบกใบบัว แต่งตัวสวยสวย ภูผาไปด้วย ร่วมงานหรรษา ใบโบกส่งไม้ ประธานรับมา เพราะได้เวลา ตีฆ้องนำทาง พอเสียงเพลงดัง ช้างต่างจัดแถว ช้างน้อยแน่แน่ว วิ่งสุดแรงช้าง เดินตามกันไป ใช้งวงจับหาง ชวนกันเหยาะย่าง ตามจังหวะเพลง รายการสุดท้าย ช้างระบายสี ใบโบกเร็วรี่ แสดงความเก่ง ภูผาส่งแปรง ใบโบกแสดงเอง มือแปรงละเลง ภูผาจังงัง คนดูชอบใจ ช้างน้อยแสนรู้ ใบบัวโบกหู อายจังอายจัง สำหรับวันนี้ครูทรายจะต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ
I love you，你的笑脸就像我的春天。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 